ครับก็สวัสดีตอนเช้าๆครับผมสุภสุคนครับพากับป้าหาเห็ดอีกคือเก่าครับผมเช้านี้ก็ฝนตกคือเก่าก็เลยได้มาสายๆครับผม ตอนนี้ก็ประมาณแปดโมงเก้าโมงนะครับเอ้าบ่รู้ว่าสิมานบ่พี่น้องครับผม เก็บมานำทางก็เป็นเห็ดไข่เห็ดน้ำแป้งครับได้หน่อยหนึ่งเอาลองหาเบิ่งก่อนครับผมติดตามรุ่นไปน้ำกันครับ มากับน้องแพงนะครับแยกย้ายกันหาแถวนี้ล่ะเห็ดแป้งครับ เห็ดแป้งก็เก็บไปเรื่อยๆครับผม พอมีอยู่แต่ว่าก็บ่หลายครับหม่องละดอกเห็ดกอแดง ดอกแรกครับอืมอ่ะบ่รู้ว่าสิมีบ่เห็ดกอมื้อนี้ก็ได้ มันเกิดมาหลายมื้อเลยครับเห็ดผึ้งเข้าครับ สองดอกผึ้งเข้าสองดอกครับเห็ดขมิ้นครับเห็ดผึ้งเข้าเกิดอีกแล้วครับนี่แต่ว่าก็เกิดจังซี่ล่ะห่างๆครับผมนี่แกงหวานนะครับเห็ดละโงก ดอกเดียวครับ เห็ดแดงน้ำหมากครับสองดอก เห็ดแดงน้อย เห็ดกอเหลืออยู่นี่ดอกหนึงครับ พูนอีกดอกหนึ่งครับ งามอยู่ครับ เบิ่งทางหาเห็ด <laughs> นี่ครับผม ไต่ไปตามเขาแบบนี้ครับ เส้นทางน้อยๆครับผม ขมิ้นเห็ดมันปูอีกดอกหนึ่งครับ เก็บเอารสครับแกงแซ่บเห็ดอันนี้ เห็ดแป้งครับสองดอก เห็ดผึ้งแดงครับ ดอกหนึ่ง เก็บเห็ดแป้งนี่ครับมื้อนี้ เห็ดอย่างอื่นก็บ่ค่อยเห็นครับ เอาจังไดก็หาไปเรื่อยๆครับผม ถ้ามันหมาน ดอกน้อย อีกดอกหนึ่ง เหี่ยวแล้วครับ แกงได้อยู่ครับ โอ้อันนี้กินบ่ได้ครับ อืมขาขาด เก็บเห็ดแป้งนี่แหละครับมันนี่ เห็ดอึด นี่จุ่มหนึ่ง สองดอก เปื่อยครับดอก เห็ดผึ้งเหลืองก็มีดอกเดียวเนาะครับเนาะออกบ่หลายครับ บางคนก็เอิ้นเห็ดผึ้งเขาครับอันนี้ แกงแซ่บ ยังมาตั้งไกลครับพอดอกหนึ่ง นี่ ก็ มีแต่เห็ดแดงน้อยครับมื้อนี้ เห็ดกอใหญ่บ่มีครับ พออีกดอกหนึ่งครับเห็ดกอแดง นี่ดอกเดียว โอ้ยนี่ครับ ดอกบางใหญ่ครับขาบางใหญ่ ดีอยู่นี่ดอกหนึ่งครับ เกือบบ่เห็นใช่ละ นี่ครับ ดอกงามๆ เห็ดไข่ครับ ดอกน้อยๆอยู่ครับผม เนี่ย กำลังขึ้นเป็นเม็ดกระดุมขึ้นมาครับ เห็ดแดงน้ำหมากสองดอกครับ เติมกันไปพอได้แกงครับ แป้งครับสองดอก เห็ดหาดสองดอกครับ ดอกหนึ่งครับ โอ้ย จนว่าเหี่ยวแล้ว นอนกินเนาะครับเนาะ ไม่ได้ครับ เห็ดผึ้งขาลายครับเนี่ยสี่ดอก อันนี้ก็แซ่บอยู่นะครับ สี่ดอก ดอกหนึ่ง เห็ดไข่ครับ เห็ดผึ้งเขาดอกหนึ่งครับ อีกดอกหนึ่งครับผมมูมัน ดอกงามอยู่ครับนี่ นี่มันคือออกห่าง เกิดอยู่ครับเกิดบ่หลายนี่ครับ ดอกงามๆเลยครับเห็ดผึ้งเขา อีกดอกหนึ่งครับผม ดอกนี้ขาผุได้แต่ดอกเนาะครับเนาะเอาละครับผมตอนนี้ค่ะหาอ้อมมาหอดทางออกแล้วครับย่างอ้อมเขาเป็นยังไงเมื่อยปะเมื่อยเนี่ย
เมื่อยเจ้า สวัสดีเจ้า
โอ้ยหายากครับโดนพอดอกหนึงนะครับนี่บ่ได้เต็มตาดอกได้ซ้ำนี่แหละพอได้แกงเห็ดผึ้งเห็ดกอคือสิเหมิดครับผมมีบ่หลายแพงก็ได้เห็ดละโงกก็มีแน่อยู่บ่หลายเนาะมันออกจังไดบ่เห็ดออกหลอมๆแหลมๆครับผมเห็ดผึ้งเขาก็ทรงคือสิออกแต่ว่าก็บ่หลายครับเนี่ย
บ่หลายเจ้า ออกห่างๆเจ้า มองละดอกเนาะ
เอา
ก็เป็นหมู่
เห็ดผึ้ง หน่อยหนึ่งเห็ดกอหน่อยหนึ่งเห็ดละโงกหน่อยหนึ่งเห็ดน้ำแป้งพอได้อยู่ได้กินครับผมถ้ามักก็ซอยกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปต่อไปครับมื้อหน้าพาหาอยู่หากินทางใดก็เอาไปลุ้นกันต่อคลิปต่อไปครับคลิปนี้ก็คือสิมีเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับมื้อนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
นี่ได้ซ้ำนี้แล้วครับตั้งแต่เช้าฮอดเที่ยงนี่ครับตอนนี้ก็เที่ยงกว่าแล้วครับเดี๋ยวก็เช้าเมื่อยแล้วก็สิลงภูครับผม